วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ
ไม่ไม่ดราม่านะจ๊ะ
อะไรนะ
มีแนวโน้มที่จะเอ่อหมกมุ่นในเรื่องของเว็บ Pornhub มากที่สุดนั่นเองนะเพื่อนหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
YAMOK Channel วันนี้ก็พบกับ maithososadd ค่ะ
และอะตอมอะ atomictiddaw นะคะ
mildmormor นั่นเองค่ะ
และวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ที่ทุกคนได้ขอร้องกันมานานว่าอยากเจอบุคคลคนนี้มากๆ
ใครวะ
ไม่บอกหรอก
เดี๋ยวเราก็ได้เจอแล้วเอางี้ดีกว่าเรียกเลยดีกว่า
ตอนนี้เขาหลบอยู่ ตอนนี้เขาหลบอยู่อ่ะเรียกเลยเรียกเลยมาเรียกมา
อ่ะ ใส่น้ำหลังไหล
หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักและไม่เคยเห็นสายน้ำนะคะ แต่ว่าเขาคือผู้จัดการวง เอ้ย ผู้จัดการ YouTube ของเรานั่นเอง
ใช
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว่ให้แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่ากรุบกริบอ่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสายน้ำสิริกิตค่ะ ถ้านักแสดงพูดจาไม่ดีติดต่อสายน้ำนะคะ
สายน้ำซิลิกิต โอเค วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
มา
วันนี้เรียกได้ว่าเป็น เออเขาเรียกว่าเป็น topic ที่ค่อนข้างฮิตใน TikTok แต่ว่าเราจะมาทำใน YouTube
อ่ะ
เป็นคลิป
อ่ะ อะไร
นั่นก็คือ
เออ
ผู้จุดจุดจุด the most เย้
โอเคค่ะ ก็เกม Who จุดจุด the most นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะมีคำถามว่าสมมติว่าใครน่ารักมากสุดแล้วเราก็ต้องชี้พร้อมกันสมมติว่าแบบทุกคนชี้มาอะไรเงี้ยอ่าไม้น่ารักสุดอะไรอย่างงี้สมมติเป็นต้น เราทำอันนี้เพื่อให้ทุกคนรู้จักชาวยมกพวกอย่างพวกเรามากขึ้นค่ะ
อ่าถูกต้องนั่นเอง
อ่า
มาคำถามแรก เวลาไปเที่ยวออกไปข้างนอก ใครได้ผู้เยอะสุดหนึ่งสองสาม
ไอตอง
ตอมเยอะสุดทำไม
ตอม เพราะว่าไอตอมนี่จะเป็นหน้าตาแบบ
ทำไม
พิมพ์นิยมพิมพ์นิยมมา
จิ้มลิ้มสเปคผู้ชายใช่
อ่า ใช่ เวลาแบบ
ทุกคนก็จะแห่เข้ามา
ผู้ชายผู้ชายจะแบบเอ็นดูเยอะ
ใครคือคนที่เวียดที่สุดในกลุ่ม มึงแปลก มึงพัดอ่ะหนึ่งสองสาม
ไอโต
ไม่รู้
ไม่มึงสามต่อหนึ่งไอโตต้องพิจารณาตัวเองแล้วตอนเนี้ย
สมานฉันท์ สมานฉันท์หนึ่ง
แต่ยังไง
ไมโทชอบตีคืนตอนกลางคืนคือกูนอนกับมันมันชอบคำรามตอนกลางคืนอันนี้ของจริง
ทำไม
อืม
ไม่ใช่แล้วค่ะ
อืมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้ว
ใครเป็นจิตแพทย์ของกรุ๊ปรับฟังปัญหาปรึกษาหัวใจหนึ่งสองสาม
คุณแม่ของโกคุณแม่ของโก
ชัดเจนชัดเจน
คนนี้โอ้โหสุดจริงคนนี้
ของจริงคนนี้ของจริง
เรียกได้ว่าคุณแม่แม่นม
ใช่ทุกคนก็จะวิ่งเข้าหาแม่หนุ่ม
สายน้ำนี่เป็นคนที่เรียกได้ว่า รู้เรื่องของทุกคนในวงสังคมตัวเอง
อ่าจริงจริง
คติประจำใจคือเรื่องชาวบ้านคืองานของไอ้สาย
คนไว้ใจนม
อ่าโอเค
อ่าประมาณนั้น
อ่าอัน
อัน
เออ
นี้จริง
นี้จริง
รู้ทั่วหมด
หลักเลยต่อไปนะคะ ใครขี้แงสุดในกลุ่มดีกว่าหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยเราสมานฉันท์กันมาก
ชัดเจน
เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive ทั้ง
ถูกต้อง
เรื่องเพื่อนเรื่องคำพูด
จริง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ รักเหมือนเดิม
อ่า
เอ้ยอยากได้คนปลอบ
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ หาคนปลอบอ่ะติดต่อนะคะ
หาคนปลอบ
ติดต่อ
ไอจีตรงนี้
ไอจีนี่เลย
ใครมี nice body sexy body ที่สุดหนึ่งสองสาม
เอากัน
ไม
อ่ะทำไมถึงได้ไอ้สาย
่
เอ้ามันไม่เซ็กซี่ตรงไหนวะเนี่ย
มันไม่ชัดตรงไหน
มีส่วนลดส่วนโค้ง
คือแบบเออมันแบบ
มึงรู้จักคำว่านาฬิกาสายปะ
อ่ะอย่างนั้นอะเอาจริง
นาฬิกาสายอ่ะ
คือทุกอย่างที่ผู้ชายมองอะใส่น้ำมีหมดอะเอาพูดตรง
ต้อง แล้วทำไมถึงเลือกไอ้ตอม
เรื่องไอตอมเพราะว่า เออตามเขาเรียกอะไร ideal ideal type ของคนเอเชีย ชอบผู้หญิงแบบว่าผอมหน่อยแบบว่าโป่งๆ
อ่าหมวยหมวยอ่ะ
เออ อันนี้พูดถึงหุ่น
ๆอ๋อ
เออ
ค่ะ
โอเค
เคยเห็นคลิปพุงกูปะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยว insert
เดี๋ยว insert ให้ด้วยนะคะรบกวน insert
อ่ะไปกันต่อกับคำถามที่ว่าใครปาร์ตี้หนักสุดหนักสุด
หนักสุด
หนักสุด
หนึ่ง สองสาม
ใส่น้ำคือไปร้านเหล้าทุกวันจนได้ว่ามีวันหนึ่งคุณพ่อต้องมานั่งรอ
ไม่ มีวันหนึ่งพ่อขอมานั่งด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะจริงจริงใส่น้ำไม่ได้เลยเขาทุกวันจริงๆ
ไม่อันนี้ขอเคลียร์ก่อนว่าพ่อไม่เคยว่านะ พ่อแค่อยากมารู้ว่าชีวิตลูกตอนไปเที่ยวเป็นยังไง
เป็นยังไง
อ่าโอเค
เอ อ ไม่ไม่ดราม่านะจ๊ะ
โอเค ใครอยากรู้จักป๊าป๊าฟูเดี๋ยวแนบเฟซบุ๊ก
เห็นมุกกันเลยดีกว่า
โอเคคำถามข้อต่อไปค่ะ
อ่ะไปกันต่อ ใครเป็น alcoholic หนึ่งสองสามติดต่อกันคำถามแม่ง relate
เออก็เออคำถามมันก็ตอบกันได้เนาะ
คือ มัน มันน่าจะรู้อยู่แล้วอะเนาะ
มีสอบเจ็ดโมงเช้าก็ยังไปกินได้
ก็ยัง
ยัง
อยู่
ไปได้เรื่อย
กินกินตลอดคนนี้
มันคือคือไม่ได้กินแบบกินจนเมาทุกคืน ทุกคืนนึกออกปะคือกินแบบกินนิดนึงเพื่อที่จะรู้สึกว่ามันหลับสบายมากขึ้นนะคะ
อ่า โอเค
แล้วใคร alcoholic ลองจากไอ้สายหนึ่งสองสาม
เพราะอะไรรู้ปะเพราะกูชวนมันไปทุกรอบมันก็ไปทุกรอบไม่ต้องมาชี้กู
ๆก็คือ ต่างกันแค่แบบบริบทเป็นคนชวนกับคนไปเท่านั้นเองเออแต่ว่าพอๆกัน
อ่า
แค่นั้น
สูสีอย่างนี้ดีกว่า
จริง
ข้อต่อไปนะคะ ใครที่ไม่สามารถผ่านพ้น talking stage ไปได้ เวลาแบบว่า คุยกับคนนู้นคนนี้หนึ่งสองสาม
ๆกูชี้หมดเลยเด้อ
เฮ้ยชี้คนเดียวดิ
ไอโตเยอะสุด
อ่ะ
เออแค่นั้นแหละ
สุดแล้วโตเยอะสุดก็ผ่านมาหมดแล้วไม่ว่า
ก็แค่ใช้ชีวิตอะ
ไม่เราคือ
จะ long distance relationship อะไรก็
เราเรารู้สึกว่าไมโทรเป็นคนที่แบบเจ้าชู้อ่ะเขาเขาคุยหลายคนอ่ะนึกออกปะเขาเลยแบบเหมือนเขาเลือกไม่ได้ ไม่ว่าจะแบบ
ออยก็อีกก็เยอะไปหมด
เหมือนแบบ option เขาเยอะอะ
ใช่สวยเพื่อนสวย
ไมโทร option
ไปกันต่อ
ต่อไปก็มีสาระกันหน่อยนะคะ
ข้อต่อไปค่ะ
ใครคือ hard working ที่สุดในกลุ่ม ใครแม่งทำงานหนักสุดในกลุ่มแบบ ก็ได้ขยันหนึ่งสองสาม
เอ๊ะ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 อะไรเข้าหัวได้
มันเท่ากัน
กูขยันยังไง กูไม่ขยันเลยเอาจริงๆอะ
คืออธิบายก่อนเพื่อนๆอาจจะเห็นไมโทรแบบว่า
ซุ ซุยอย่างนี้
แต่ว่าจริงๆแล้วเขาตั้งใจมากนะ เกรดเขาเนี่ย 4.00 หลายเทอมแล้วนะ
จริงค่ะ
เอออันนี้อันนี้จริงๆ
ค่ะ
อันนี้ต้องยอมรับว่ามึง
อันนี้ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้
มันบอกมีอยู่เทอมเดียว
เทอมนั้นอะมึงมึงมึงโม้ทั้งปิดเทอมเลยว่ามึงได้
แต่มี
4.00 อะ
แคปลงทุกแอคทวิตไอจีแอคหลักแอคลองมาหมดเลย
เออ เออพ่อแม่ภูมิใจ
ภูมิใจเห็นเหมือนจะเสเพลนะ แต่ก็เอากัน
อ่า
ถึงถึงจะกินเหล้าก็เอาข้อสอบไปนั่งอ่าน
อ่า
คนนี้เลย
โอเค
เราเลือกไอ้ไม้เพราะว่าอะไร
เพราะว่าก็ไอ้มายแบบ
เรียกได้ว่าเป็น manager ของพวกเรา
อ่าจริงๆ
manager นั่นเอง
โปรดิวเซอร์อะอะ
อืม เป็นแม่งทุกอย่าง
จริงเขาเป็นคนจัดการ
ไปเที่ยวเขาก็จัดการตารางชีวิตทุกคนก็คือหนักหน่วง
จัดไป
จริง
โอเค ไปกันต่อค่ะ
ก็ใครมีแนวโน้มที่จะเอ่อหมกมุ่นในเรื่องของเว็บ Pornhub มากที่สุดนั่นเองนะเพื่อน
โอ้
หนึ่งสองสาม
ไม่ยากอะ
เออสองคนเลยอ่ะ
มันเสมออะมึง
เออมัน
เสมอ กูว่าไม่โทรกับไอ้สายพอกัน
เออไม่สวยสาย เอะอะไอโตก็แบบเผลอไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า
ส่วนในสายก็เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเป็นหมกมุ่นนะ
อ่ะว่าไม่ได้
เขาเรียกว่ามีการศึกษาด้านเพศ
อ่า
เพศศึกษา
โอเค
เพศศึก
หนึ่งเพศศึกษาหนึ่ง
แต่ไม่ดราม่านะคะทุกคน เพราะว่าการรักเรื่องเซ็กมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไร
เป็นเรื่องปกติ
จริง
คนเราดูหนังโป๊กันเป็นเรื่องปกติค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะคำถามข้อต่อไปนะคะ
จิวเหลือ
ใครแม่งขี้เตาะเปลี่ยนคนชอบแม่งทุกวี่ทุกวันหนึ่งสองสาม <laughs> ชัดเจนกูไม่รู้ว่าชัดเจน
ก็อย่างที่บอกไปไม่โทขี้อ่อยแล้วก็เจ้าชู้เจ้าชู้มากๆ
ใช่
เขาเจ้าชู้
ด้วย
แต่ชอบมีไดหลอกแบบไอโต ชอบสีอะไรวะไอ้
อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีแบบก็มีประเด็นไม่บอก
ถ้าเขาใส่เสื้อสีแดงก็ชอบสีแดง
อ่าประมาณนั้น
แล้วหลังๆนี่เล่นอะไรเล่น longboard แล้วทำไงบอร์ดหลุดบ่อย
เป็นพอดเป็นพอดเล่นอยู่สักพักทำเป็นบอร์ดหลุดก็ขอโทษค่ะแบบเก็บเก็บให้หน่อย
เออ
ช่วยเก็บให้หน่อย อ่า
ชื่อนี่ชื่ออะไรอะคะเนี่ย
อ่าโอเคประมาณนี้
พอดเดิมทุกสนามเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไปกันต่ออย่าละสายกันให้นานนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้เลย ใครคือเป็นคนที่บอบบางเปราะบางมากสุดในกลุ่มหนึ่งสองสาม
เปราะบางแต่ว่าแข็งแกร่ง
ใจ
ก็อย่างที่เคยพูดไปว่ามายเขาจะเป็นคนที่ sensitive
อ่า
อย่าทำร้ายจิตใจน้องใหม่นะทุกคน
ขอร้องนะอย่าย่ำยีกันไปมากกว่านี้นะขอขอชาวเน็ตนิดนึง
น้องเป็นคนอ่อนน้องเป็นคนอ่อนแอ อ่าข้อต่อไปนะคะ ก็ใครที่แม่งเวลาในกลุ่มไลน์กลุ่มแชทอะไรกันแล้วต่างๆแต่แต่อ่านเอ้าก็แล้วแต่ต่างๆ อ่านแม่งทุก message แต่ไม่ตอบอะไรเลยหนึ่งสองสาม
เนี่ยไม่ชี้
มันไม่มีอ่ะ
มากที่สุดเดี๋ยวมันเออจริงๆ
เออแล้ว
ไม่กูว่ากู
มันไม่มีอ่ะเออแต่ไอตอมอะเยอะสุด
เออกูว่าไอตอมเออ
กูว่ากูไม่ค่อยได้ตอบ เวลาพอกว่ากูจะเข้าไปแม่งคุยกันไปเยอะแล้วแล้วกูไม่รู้จะไปเข้าไป
อ๋อรู้แล้วไอตอมอ่ะจะไม่ใช่คนตอบไอตอมจะเป็นคนส่ง topic อะไรไปให้หาเออหาเรื่องให้คุยส่งเสร็จแล้วก็ไป
แล้วก็หาย
แล้วในกลุ่มจะมีกูใครมาคุยกัน
แต่ไอโตแม่งจะเป็นประเภทแบบเหมือนไม่ค่อยได้เข้านะ
หมดไปใช้ส่วนตัว
แต่พอเข้าปุ๊บไม่ว่าเขาจะคุยที่อะไรมา มันก็จะ react ทุกอย่าง
ตอบให้หมด ตอบให้หมด
react แบบ
ไม่แล้วต่อต่อแบบไม่ตรงประเด็นด้วย
เออแบบเข้ามาแบบห้าห้าขำที่อะไรก็เข้าแค่นั้น
เออเข้ามาบางทีรัวแป้นปรึดแล้วก็จบแล้วก็แบบว่ารับรู้จบอะไรอย่างเงี้ย
จบ
ใครที่แม่งชอบแบบแต่งหน้าแต่งตัวในขณะที่คนอื่นสภาพแม่งเหมือนหมา แต่มึงแม่งปังปุอยู่คนเดียวหนึ่งสองสาม
คนนี้เลยค่ะ ไม่มีคิวไม่ออกจากห้องออกไม่ได้
จริง
หน้าต้องเต็มตลอดเวลา
ลงไปเอาข้าวกับแกวต้องมีคิวก่อน
ต้องมีไม่รู้แหละอะไรต้องต้องนั่งเก้าอี้ประจำแล้วกับมี shelf shelf เครื่องสำอางแล้วก็ต้องแบบ
ใครที่มีแนวโน้มที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือบล็อกเกอร์มากที่สุดคือ AR Review AR ป้ายยาหนึ่งสองสาม
ไม่ได้
เออจริงอันนี้จริง
ชี้คนถามด้วยปะ
เออ คนถามนะคะ
อ๋อ
อ่าขึ้นไอจี
อ่า
แปะ
เออารีวิวบะจ่าง
ไอ้กู
มาจากหกร้อยลูก
การทำประจ
ใครที่เวลาไปสาธารณชนได้ attention จากผู้คนเยอะหนึ่งสองสาม
กูรู้สึกว่าคนมองโนไมเกิร์ดเยอะ
insert ภาพ
เดี๋ยว insert ให้ดูว่ากูมีแค่ไหนอะ
insert อะ
ำเมื่อกี้มึงชี้ใคร
เชียตอม เพราะว่ากูนึกถึงตอนร้านเหล้าแค่นั้นแหละแบบเวลามันเต้นอะ
อ๋อ
โอ้แล้วมึงไม่มีคนมองเลย
อ้าว ไม่แต่มันมีสองอย่างคือมองในแง่ดีกับมองในแง่เลว
จะอ้วกอ่ะ
เออ กูกูชี้สายเพราะกูนึกถึงกำกึ่ง ยืนบนเก้าอี้แล้วเต้น มึงว่าใครไม่มอง
อ่ะ insert insert
ใครคือแดนเซอร์ที่เยี่ยวที่สุดหนึ่งสองสาม
เต้นจนเยี่ยวราด
เยี่ยมอีก
ไม่ใช่เรื่องเล่น
คือไอโตแบบเราอะไรหน่อยไม่ได้ทำจริงหมดแล้วตอนแรกนี่ footwork เดี๋ยว insert insert footwork นิดนึงนะ
แล้วแล้ว
ควรนะควรนะควรนะเนี่ยควรนะควรนะควรนะไอ้เป็นมึงซ้ำมาเป็น
แล้วที่บอกว่าเยี่ยวราดไม่ได้พูดเลยนะมันเยี่ยวมันเล็ดจริง
คือตามตะเข็บกางเกงมีช่วงหนึ่งที่จะเป็นดีเจบุญโตจะออกคลิปแบบ footwork อะไรเนี้ยของแสงสีเสียงมา
มีบ่อย ใครที่ติดตามไลฟ์จะรู้
เออเลย ใช่ที่แบบเป็นแฟนคลับเราตั้งแต่แรกๆ
จะรู้ ใช่
ใช่
จะรู้ ไม่ได้ขิงไม่ได้ขิง
ไปค่ะ เราไม่ได้ขิง
ข้อนี้ก็อ่อนใหม่หน่อยเนาะใครคือนักบูลลี่ แห่งสายยาหนึ่งสองสาม
เอาไอตัว
เอ้ามึงใช้กูเหรอ
กูชี้เลย
อ๋อไอตัวอะไร
ๆไม่โตน้ำลายยืดอีกแล้ว
เราไม่ได้บูลลี่เราเห็นมันน่ารักไง
ใช่เปล่าใช่เปล่า
แต่ดราม่าวะเนี่ย
ไม่
ขอโทษล่วงหน้า
ไม่แบบไมโทรบูลลี่แค่เพื่อนในกลุ่ม
ไม่มี
อ่า
ซึ่งซึ่งเราต้องคุยกันก่อนว่าบูลลี่คือแบบการทำร้ายจิตใจใครบางคน
เออ
ซึ่งถามว่าเราโดนทำร้ายจิตใจไหม
ใช่
ก็โดน
เราไม่ได้ทำแรงรุนแรงละรุนแรงขนาดนั้น
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ต้องโกหก
ไม่เป็นไรสังคมไม่อภัยสังคมไม่อภัยถ้ารู้ตัวแล้วสังคมไม่อภัยโตไม่เป็นไร
อย่าแก้ตัว อย่าแก้ตัว
เออ ตอนนี้ไม่โทรกลับตัวกลับใจแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
บูลลี่หนักกว่าเดิม
เออไม่โทษสัญญาว่าจะเป็นเหมือนเดิม
ใครที่เป็นบุคคลที่ไม่เอาเลยในชีวิตกูไม่สนแม่งอะไรสักอย่างหนึ่งสองสาม
ไม่รู้ว่าไอ้โตเลย
ไอสารมึงอภิปรายดิ
คือมันตั้งใจเรียนก็จริงนะ แต่มันมันแอบอะนึกออกปะชีวิตคน
เออส้มมันส้ม
ชีวิตที่คนคนทุกคนเห็นอะเป็นแบบเป็นเด็กคนหนึ่งอะแบบมันไม่เอาอะไรเลยจริงๆเว้ย
ก็แย่แหละ มันจะมีอะไรที่เอาบ้าง
เนี่ยเวลาไม่โทษมันโกหกนะมันจะพูดว่าแบบไม่ก็เฮียแหละก็ก็แย่แหละเนี่ยมันจะเป็นแค่สองอย่าง
สองอย่างถ้าพูดถ้าพูดสองนาทีแปลว่าแอะโกหก
เออว่ามันโกหก
โกหกของจริง
อะไรอย่างเงี้ย อีก way นึงก็คือไอโตก็จะเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไร ไม่ค่อยเก็บอะไรมาคิดก็ปล่อย
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญ
ปล่อยช่างหัวมัน
deep talk ไม่ได้
ลาแพ้แล้วขออภิปรายนิดนึงเรื่องนี้ก็แบบ ถ้าแบบมี topic จริงจังเรื่องชีวิตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบทุกคนเริ่มตั้งวงคุยอ่าอย่างนี้อยู่ fast
ประเด็นสังคมอะไรเงี้ยไม่ได้เลย
มัน
fashion อย่างเงี้ยมาปุ๊บไม่โทจะเริ่มแบบอย่างเงี้ยจะจะแอบหาวอยู่คนเดียวซึ่งแบบมันเริ่มจับไต่ได้ไงว่าแบบอ่ะเริ่มง่วงแล้วเริ่มเริ่มหาวแล้วแบบสักพักจะเฮ้ยไปนอนแล้วนะไอตอมเลย
เออ
<laughs> กลับห้องไปเลยก็คือไม่คุยนอนอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้
อ่ะขอสรุปก็คือถ้าอยากปรึกษาอย่าไปหาไอ้โต
ก็จะได้แต่คำว่าแบบ เออไม่เป็นไรช่างมันปล่อยไปอ่ะปล่อยมันไป
เออ นั่นแหละมึง
อันนี้เป็นคำถามในทางกลับกันแล้วใครแม่ง responsible มากที่สุดในกลุ่มมึงมีความรับผิดชอบหนึ่งสองสาม
เจ๊สายใส่เลย
คะแนนเท่ากัน ไอ้สายชี้ตัวเอง
ทำไมสายถึงคิดว่าตัวเองมี responsible ที่ดีมาก
ไอ้เหี้ยังมันก็โหวตไปงั้นน่ะ
ไม่ทันคิดไม่ทันคิดไม่คิด
แม่งไม่มีหลักฐาน
เออกูไม่ทันคิดอะ
ไม่ไม่แต่ไอ้สารมันก็มีความรับผิดชอบของมันจริงๆ
ไม่รู้อะ
จริง ยังไง
ค่ะ
เล่าหน่อย
คัด ก็มีจริง
ไอ้พวกเหี้ย
ๆก็ก็มี
ก็อะไรอะ
จริงไม่ว่าเขาจะเมาแค่ไหนเขาก็ไปเรียน ถูกปะใช่ป่าวะ
บางครั้ง
บางครั้งเหรอ
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ก็มี
อ่ามี
แต่ถ้าถามว่าใครไม่มีมันมันก็มีจริง
มันก็มีเหมือนกัน
มีก็มี
เราในฐานที่เข้าใจ
โอเค
ทำไมกูชี้ตัวเองวะ
น่ารัก
น่ารักคนโคตร
ๆแบ๊ว
โตเกียว
ขนาดก็ไปค่ะขนาดก็
ใครใครเออใครปากรัวใคร
ใครปากรั่ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หลุดความลับนะ
น้ำละ
แต่เป็นในเชิงน้ำลายมากกว่าที่ชอบแบบ
ในเชิงสิ่งของ
หลุดชอบไหลชอบกระเด็นกระเซ็นออกมาหนึ่งสองสาม
ไม่แต่ว่าต้องต้องอ่าอธิบายก่อนว่าทำไมเขาถึงน้ำลายไหลบ่อย เพราะว่าเขาดัดฟันอินวิซา
อ่ะคำถามข้อสุดท้ายเอาเป็นว่า 21บวกหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็เป็นเรื่องของว่าใครสังกรรมเยอะสุดหนึ่งสองสาม
โอเค
ก็ถ้ามองอ่ามองมองมองหน้าตรงเป็นไม้โท
ดังไรโมนะ
มองข้างๆอาจจะเป็นยาย่าไม่ต้องทักผิดคือเป็นเรฟเรฟ
ใหญ่
จริง
ยาย่าบอกหมอให้เหลาว่าให้มันเป็นแบบทรงยาย่า
โอ๊ย
ใช่ค่ะ
ยังไม่รวมดัดฟันอีกสองรอบ
ๆนี่เดี๋ยวเขาจะไปดึงตาอะไรอย่างเงี้ยทำ
ใช
เฮ้ยแล้
ปาก
่ตาไม่ต้อง
ว
ล่าสุดไอ้ไม้อยากเจาะปากว่ะ
ถึงอีก
ถ้าคุณแม่ดูอยู่นะคะก็เผลอๆค่ะเผลอ
โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับ 21บวก1คำถามของชาว YAMOK Channel นะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์
ๆกดแชร์
กด subscribe
แล้วก็ comment ด้วยนะคะ
กดกระดิ่ง
เอ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
อจริงๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ